ปี 2024 ซอฟจะให้คำนิยามว่าเป็นปีที่หนำใจมากพวกเราทำสุดทุกอย่างทุกท่าจนมันไม่มีความรู้สึกว่าจะไปนึกเสียดายอะไรอะได้ทำทุกอย่างที่อยากทำแม้ว่าช่วงทำเครียดมากแต่ได้ทำไม่มีอะไรที่รู้สึกคาใจเลย
จูจ้ว
เพราะทุกการ support คือแรงสำคัญ หากคอนเทนต์ของเรามีความหมายต่อทุกคนช่วยสนับสนุนทีม softpomz ผ่านการ donate ที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและการ support จากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เราจะทำเป็นพิธีกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่น่าจะเป็นปีที่ 3 อย่างเป็นทางการ แล้วเราก็อยากทำต่อไปนะคะ นั่นก็คือการรีวิวปีของเรานั่นเองค่ะ เป็นการจัด award รีวิวชีวิตมาถอดบทเรียนกันนะคะ เรารู้สึกว่าที่เคยทำปีที่แล้วอ่ะมันดีมากเลยอ่ะอันในแง่ส่วนตัวก่อนนะ รู้สึกว่าดีมากที่ได้ทำเพราะว่าอะไรที่เราเคยพูดไว้หลาย ๆ เรื่องมันเกิดขึ้น เป็นจริงอย่างที่พูด ช่วงเตรียมงานแฟนมีตอะกลับไปดูคลิปตัวเองเมื่อปีที่แล้วใช่ปะแล้วแบบแกเชื่อปะน้ำตารื้นมันเหมือนแบบมันเหมือนอยากฝากเป็น time machine เป็น time capsule message เนี้ยไว้ให้กับตัวซอฟเองในวันที่เราโตขึ้น หรือแม้แต่ในวันที่เราอาจจะมีครอบครัวหรือวันที่แบบเราอาจจะมีลูก หรือลูกๆหลานๆเราได้กลับมาเห็นอาม่าคลิปนี้นะคะ ในวันที่อาม่ายังสาวสวยอยู่เนี่ยก็ อยากเก็บไว้นะคะรวมไปถึงตามเช่นเคย อยากชวนทุกคนมาถอดบทเรียน แล้วก็รีวิวปีของตัวเองในทุกๆด้านไปด้วยกันนะคะพร้อมไหมพร้อมแล้วเริ่ม
เชื่อว่าปี 2024 ของพี่ซอฟเนี่ยมีเรื่องราวที่แบบ น่าสนุก น่า Amazing มากมาย อยากจะเล่าใช่ไหมโอเค
ใช่ เราไม่หมดเลยเล่าได้ทั้งปีด้วย
จริง สำหรับ 2024 ขอคำนิยามหนึ่งคำให้กับเขาหน่อยครับ
มันมีคำนี้แวบขึ้นมามันอาจจะฟังดูตลกนะคะแต่ปี 2024 ซอฟจะให้คำนิยามว่าเป็นปีที่หนำใจมาก ความหนำใจมากเหรอเรารู้สึกว่าที่มันหนำใจอ่ะมันทั้งในแง่สุขีและแง่กังวล ในหลาย ๆ เรื่องแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นปีที่แบบมันเป็นธรรมชาติชีวิตอะเนาะที่จะเจอเรื่องได้ดั่งใจบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้างแต่ที่มันหนำใจที่สุดเลยคือในทุก ๆ เรื่องไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะปีนี้ตัวซอฟเองอะกับทีมซอฟเองกับคนที่ยังอยู่รอบข้างกับซอฟเองในปี 2024อะค่ะพวกเราทำสุดทุกอย่างทุกท่าทุกทางจริงๆจนมันไม่มีความรู้สึกว่าจะไปนึกเสียดายอะไรอะมันเลยหนำใจทุกคน get ป่ะได้ทำทุกอย่างที่อยากทำแม้ว่าช่วงทำเครียดมากแต่ได้ทำรู้สึกดีที่ได้ทำค่ะแล้วก็เราเริ่มเห็นทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่เราแบบตั้งใจหว่านเมล็ดพรวนดินรอตั้งแต่ปี 2023 ปี 2024 มันเริ่มเห็นโครงสร้างจังหวะแล้วกันหลายๆอย่างที่เข้ามาตรงตามที่แบบใจเราปรารถนาตั้งแต่ปี 2023 แต่มันก็ยังเป็นระยะที่แบบกำลังมาและกำลังมาและเนี่ยมันเป็นความรู้สึกหนำใจอ่ะใช่มันหนำใจอย่างนั้นแหละ
คำถามต่อมาที่ต้องถามทุกปีเลย
ค่ะ
พูดถึงพี่ซอฟก็คือต้องนึกถึงความบันเทิง อยากรู้ว่า
อุ๊ย
ในปีนี้มีอนิเมะหรือว่า Animation หรือว่าภาพยนตร์ซีรีส์อะไรที่แบบ ดีใจที่ได้ดูไหมฮะ
ถ้ารู้สึกว่าโชคดีที่ได้ดูนะ ขอเลยแบบมี list มานะคะ อยากป้ายยาทุกคนดูทุกเรื่องต่อไปนี้นะคะ ได้แก่ Arcane ค่ะ ฉันดูครบแบบว่ามาดูเหมาทีเดียวแบบซีซั่น1ซีซั่น2แบบรวดทีเดียวเพิ่งมาดูปีนี้แล้วชอบมาก Arcane แบบโอ๊ยถ้าใครชอบดูอะไรเครียดๆนะน่าจะฟินมาก แต่ถ้าเกิดไม่ชอบเครียดเกินก็อาจจะเครียดไปนิดนึง แต่มันเข้มข้นมากด้วยตัวบทนะคะ ชอบอนิเมะ Rising Impact ค่ะ ไปสายกีฬาตีกอล์ฟเลยนะคะ แล้วก็มี Migi to Dali เราว่าอันเนี้ยก็ชอบ มันเป็นความแบบเหมือนจะพิศวง แต่มันก็มีความสนุก แต่ว่ามันก็มีปมที่กำลังดี บางช่วงก็แอบหลอนกำลังใช้ได้ มันมีความแบบกลมกล่อมดีอะแอบคิดถึงบรรยากาศ energy แบบนี้นะคะ เรื่องถัดมาถ้าเป็นอนิเมะหรอ Dandadan ชอบมาก คือ ยิ่งพากย์ไทยคือแบบโอ้โหย มันแบบป๋องแป๋งอะลูกกระป๋องมันคือแบบ มันจัดจ้านมากๆ งานภาพงานเสียงงานชอบเพลง Dandadan ชอบเพลงมากด้วยนะคะ ชอบ Moana 2อะปลายปีนิดนึง Moana 2ชอบเพลงชอบพล็อตชอบเรื่องภาพสวยมากควรค่าแก่การชมนะคะ ถ้าเป็นสายซีรีส์จะมี Only Murders in the Building อันนี้จาก Disney Plus ชอบมาก ฉันดูรวด 3 ซีซั่นเลย หลังจากโดนป้ายยามาจากงาน D23 อุ้ยปีนี้ก็ได้ไป เดี๋ยวไว้ค่อยเล่านะ แต่ก็เป็น moment ที่ฟินมากหนำใจมาก ซีรีส์ที่เปิดใจปีนี้และทำให้ชีวิตปีนี้เราอารมณ์ดีง่ายขึ้นคือ Superstore นะคะ อยากให้ทุกคนลองดูเป็นซีรีส์ใน Netflix เขามี 16 ซีซั่นมั้ง แล้วเราดูรวดเลยเอาเวลาไหนไปดูนะเนี่ยดูเยอะเหมือนกันเนาะดูรวดเลย บันเทิงมาก เบาสมองมาก โรแมนติกมาก น่ารักมาก เติบโตไปด้วยกันมาก ๆ นะคะ Superstore ดีมาก แล้วก็มี Wicked ตั้งแต่ดู Wicked มา ฉันแบบ ฉันอินสีชมพูไปเลยอะแก ฉันแบบ Ariana Grande คือแบบ Glinda คือแบบชอบ musical มาก น่าจะประมาณนี้ที่ชอบอะถ้าให้นึกอีกมันจะไหลไม่หยุด แต่นี่ก็เยอะอยู่นะคะ เอาเป็นว่าปี 2024 ซอขอฝาก list เมื่อสักครู่ที่แชร์ไป ใครดูเรื่องไหนก็มาเมาท์มอยกันนะคะ
เรื่องราวที่นึกถึงทีไรก็แบบขำไม่หยุดพีคมากแบบสุดๆ
ถ้าสุดที่สุด ในปี 2024 นะ ก็เป็นปีที่ซอฟชับคบกัน 5 ปีเนาะเราก็รู้สึกว่า moment ที่เราจะจำไม่ลืมเลยคือวันที่เราไปดินเนอร์กันตอนครบรอบ 5 ปี กับร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เป็นบุฟเฟ่ธีมอควาเรียมใต้น้ำแล้วเราก็เจอพี่สไปเดอร์แมนนะคะ เป็น moment ที่ได้เล่าไปในงาน fan meet แล้วแหละ ถ้าใครอยากดู story ตัวเต็มเดี๋ยวขออนุญาตแปะลิงก์เอาไว้นะคะ แต่ว่าบันเทิงที่สุดและเหนือความคาดหมายที่สุดในปี 2024 ค่ะ
ปีเนี้ยที่ทำคอนเทนต์มาทั้งปีเลยอะเยอะมาก อยากรู้ว่าชอบอันไหนที่สุด
โอ้ เนี่ยพอฉันบอกที่สุดปุ๊บหลังจากนั้นมีที่สุดมาตลอดเลย ที่สุด สารภาพก่อนทุกคอนเทนต์ที่ได้ทำ เราชอบทุกอันไม่มีอันไหนเลยที่รู้สึกว่าชอบน้อยกว่ากันเพราะทุกๆอันมันเหมือนฮอคลักชีวิตซอฟไปแล้วอะที่เราอยากจะฝาก footprint นี้เอาไว้ความตั้งใจของซอฟกับทีมงานพวกเราทุกคนเอาไว้ใช่ไหมคะแต่ถ้าต้องเลือกแล้วเป็นอะไรใหม่ๆในปีนี้แล้วกันคือซอฟท่องโลกนิวซีแลนด์ค่ะมันฟินและมันหนำใจตั้งแต่ตอนที่ได้เดินทางไปเที่ยวแล้วล่ะ19วันเนาะแต่ความหนำใจกว่านั้นก็คือนี่น่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติการของช่องเราเองที่คลิปซอฟท่องโลกอะมีความยาวแบบ2ชั่วโมงกว่าดูยาว เป็นสิ่งที่เรา ภูมิใจที่ได้เริ่มได้ทำในปีนี้สำหรับบางคอนเทนต์มันอาจจะยังไม่ได้ on air ได้โดย 100% เนาะแต่ก็อยากแปะไว้นิดนึงเราว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่มันมีความหมายกับซอฟในปีนี้ 2024 คือมันเป็นปีที่เราได้ไป Disney World สักทีตาม bucket list ที่เราอยากจะได้ไปและได้ไปงาน D23 ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่ดีใจที่มันเกิดขึ้นในปีนี้ฉันจะมัดมือชกด้วยกันไม่ยอมหยุดสักทีนะหมายถึงว่าจะไม่พูดว่าที่สุดเพราะชอบหลายอันมากแต่ขอแปะที่สุดอีกอันนึงที่ได้ทำค่ะคอนเทนต์ในปีนี้คือได้กำกับ MV เองครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกที่แบบ full stream จริงๆจังๆลงทุนลงแรงสุดๆต้องขอบคุณพี่ชาร์ปที่เริ่มทำเพลงใหม่นะคะออกเพลงใหม่จ้าเพื่อ support กับงาน fan meet แหละแล้วก็เรารู้สึกว่าวันที่เราได้ฟัง demo ของพี่ชาร์ปอะเราคิดว่าศักยภาพของเพลงนี้หรือการเต็มที่กับเรื่องสักเรื่องนึงเพื่อสิ่งสิ่งนี้ไหนๆก็ทำแล้วอยากทำมันให้ดีที่สุดเพื่อตามคอนเซปต์ความหนำใจของเรานะคะเราก็เลยเขียน story กำกับเองทั้งหมดลงทุนทั้งทางกายทางใจทางทรัพย์สิน <laughs> ในการบันทึกเรื่องราวนี้ไว้ story นี้ไว้ผ่าน MV เพลงเที่ยวบินของพี่ชาร์ปอยากชวนทุกคนได้ดูอยากชวนทุกคนได้ตกผลึกอยากชวนทุกคนได้เติบโตด้วยกันผ่านทั้งเพลงเที่ยวบินของพี่ชาร์ปและ MV ที่ซอฟกำกับด้วยนะคะ
ในปี 2024 พี่ซอฟมีคนใหม่ๆ หรือเรื่องราวใหม่ๆไหมคะที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันโชคดีที่ได้เจอ
เยอะมากขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ในการบันทึกไว้ขอเป็นเรื่องราวก่อนละกันเนาะเรารู้สึกว่าเราโชคดีมากๆที่เรายังพยายามมาโดยตลอดเนาะเราสู้มาในทุกสถานการณ์เราต้องขอบคุณคนรอบข้างเราทุกคนจริงๆแหละแบบรวมถึงฟลุ๊กปังปอนพี่เบิร์ดทีมงานทุกๆคนที่อยู่ด้วยกันตรงเนี้ยที่ยังสู้กับเราอยู่จนทำให้วันนี้มันมีหลายๆอย่างเป็นเรื่องที่พวกเราโชคดีจังเลยที่เห็นมันเกิดขึ้นเฮ้ยเรามีแบรนด์ Metaphor แล้วนะทุกคน เรามีแบรนด์ที่เราตั้งใจแล้วเรามีสินค้าซอฟปอมอีกหลายชิ้นมากก็เป็นเรื่องราวที่เราแบบรู้สึกเราโชคดีจังเราพวกเราและพวกเราคนรอบข้างทั้งหมดพวกเราได้ร่วมสร้างเหตุแห่งความโชคดีด้วยกันพวกเราต่างรู้มันไม่ได้แบบอยู่ดีๆเกิดขึ้นใช่ไหมเราสร้างเหตุสิ่งนี้ด้วยกันมีบอร์ดเกมซอฟปอมแล้วนะมี Secret Hunt สิ่งนี้เราก็รู้สึกโชคดี กับเรื่องราวแล้วก็รู้สึกโชคดีและขอบคุณโชคชะตาทุกอย่างที่ทำให้เราได้รับความไว้วางใจแล้วก็ได้เจอพี่วัดนะคะพี่มิวซอฟอยากขอบคุณมากๆจริงๆที่ช่วยส่งต่อและต่อยอดและเห็นศักยภาพกับพวกเราในสิ่งนี้โปรเจกต์นี้เนาะซอฟได้เริ่มทำรายการพอดแคสต์ในหมวกและบทบาทของการเป็นที่ปรึกษาการสร้างแบรนด์เนาะเราทำแบรนด์บริษัทเกี่ยวกับ branding ใช่ไหมคะเราได้เริ่มรายการพอดแคสต์ Branding Boomer ขออนุญาตแปะไว้นิดนึงเนาะแล้วในช็อตที่เราตัดสินใจเริ่มสิ่งนี้ตัวรายการนี้เองได้พาเราไปเจอกับบุคคลที่สำเร็จอย่างยอดเยี่ยมและทรงพลังมากๆแนวหน้าของประเทศไทยในหลายๆท่านที่เอ็นดูอนุญาตแล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้มีจังหวะเวลาได้พูดคุยกับเขาทำรายการพอดแคสต์กับเขานะคะจริงๆสำหรับมัน peak ทุกคนเลยอะแต่ว่าหนึ่งในบุคคลที่เรารู้สึกกรี๊ดมากๆที่มีโอกาสได้เจอในปีนี้นะคือดร.แสงสุขค่ะอยากบันทึกเรื่องราวนี้ผ่านคลิปนี้ไว้แล้วว่าปีนี้เป็นปีที่เราได้สัมภาษณ์ดร.แสงสุขได้เจอแล้วได้รับประสบการณ์ mindset energy ของการเป็นนักธุรกิจที่สำเร็จทรงพลังมากๆและฉันดีใจมากเพราะว่าณวันที่ถ่ายพอดแคสต์อะเสื้อที่ชุดที่ดร.ใส่มาคือชุดเดียวกันกับที่ดร.ใส่ถ่ายคู่กับลิซ่าแกฉันจะมีความรู้สึกที่แบบ เสื้อเดียวกันนะคะไม่ได้ยืนข้างพี่ลิซ่าเลยนะแต่คือ feeling แบบว่ามันเฟรมเดียวกันชุดเดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะได้เจอคนยอดเยี่ยมเยอะมากๆจริงๆในปีนี้จากทุกๆสิ่งที่ซอฟเริ่มทีม softpom เริ่มทีม Impression เริ่มมันยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะซอฟเชื่อว่าทุกอย่างที่เราเริ่มตอนนี้มันกำลังจะงอกเงยอย่างสวยงามมากๆแน่ๆเลยในปีหน้าอีกบุคคลที่อยากบันทึกเอาไว้ให้กับเรื่องราวของตัวเองในปี 2024 คือพี่ต่อยค่ะ อยากขอบคุณพี่ต่อยนะคะจาก Banana Sound Studio ที่มีจังหวะได้โคจรกลับมาเจอกันแล้วก็ได้ร่วมโปรเจกต์นะคะมาช่วยเหลือ support แล้วก็เกื้อกูลเด็กๆอย่างเราสองคนของซอฟกับชาร์ปกับการ mix เพลงการให้คำแนะนำนะคะการทำให้เพลงของพี่ชาร์ปเพลงเที่ยวบินออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดโดยที่อย่างที่ซอฟบอกว่าปีนี้ทุกอย่างที่ทำอ่ะมันหนำใจมากๆและในทุกโปรเจกต์ที่ทำไม่มีอะไรที่รู้สึกคาใจเลยอยากขอบคุณค่ะ
แล้วมีเรื่องราวไหนในปี 2024 ไหมครับที่จะอยู่ในความทรงจำเราแบบตลอดไป
อยากเก็บทุกความทรงจำเลย <laughs> ตลอดไปเลยเหรอ เรารู้สึกว่าตัวเองปีนี้เป็นปีที่เห็นความโชคดีในทุกเรื่องได้เก่งขึ้น เลยรู้สึกว่าทุกเรื่องราวมันดีเสมอเลยที่เรายังมีชีวิตอยู่ด้วยกันในกับทุกๆคนกับทุกๆช็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าแบบจะเลือก peak moment ที่แบบมัน peak จริงๆโอ้ยมัน peak ทุกอันแต่ถ้า peak จริงๆแล้วเราต้องเลือกนะเราอยากจะยกให้เป็นเรื่องราวของการที่เราได้เจอแฟนคลับได้เจอชาวจวบผ่าน2อีเวนต์ใหญ่ๆเลยแหละก็คือ Fumi Fest นะคะแล้วก็งาน fan meet เจอกันหน้าเกต12 2อีเวนต์เนี้ยเรารู้สึกว่ามันคืออีเวนต์เติมใจมากเติมพลังมากนะคะแต่แน่นอนมันแลกมากับการเตรียมตัวที่หนักมากเหมือนกันเนาะเวลาเราต้องออกงานกันอะไรแบบนี้ค่ะแต่เรารู้สึกมันจะเป็นเรื่องราวที่เราประทับใจเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าการมีอยู่ของซอฟการมีอยู่ของซอฟปอม มันยังมีความหมาย แล้วมันก็ยังมี พลังให้กับทุกคนได้มากขนาดนี้เลยหรออะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่เราจะจดจำไปตลอดเป็น energy ที่เราอยากเก็บไว้ไปตลอดและตลอดไปใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าปี 2024 พี่ซอฟแบบทำมาเยอะมากหลายสิ่งหลายอย่างมาก คิดว่าปี 2024 เนี่ยได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรบ้าง
สิ่งที่ใหม่ที่สุดสำหรับเราในทุกปีเลยเนาะมันอาจจะเป็นคำตอบที่ไม่รู้ซ้ำซากไหมแต่อยากพูดไว้กันเราได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้เยอะมากแม้ในบางวันในทุกวันที่เรารู้สึกว่าเราก็โตขึ้นนะเราคิดว่าเราน่าจะรู้หลายๆเรื่องเยอะขึ้นแต่บางครั้งก็กลับค้นพบว่าก็ยังอีกหลายเรื่องที่เรายังไม่รู้เหมือนกันแฮะสิ่งที่เราได้เรียนรู้คือการเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดอะกับเรื่องบางเรื่องที่เรามั่นใจแล้วแท้ๆว่าเราจะเก่งแล้วเชี่ยวชาญแล้วอะไรเงี้ยแต่บางครั้งพอปัจจัยสภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนเดิมมันเปลี่ยนไป มันมี challenge ใหม่ๆเข้ามาความรู้เดิมที่เราเชื่อว่าเรารู้มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ช่วยเราได้ 100% แหละแล้วก็ได้เรียนรู้ของการมีสมดุลในทุกๆเรื่องเลยอะ balance หมายถึงว่ามันไม่มีอะไรที่แย่ที่สุดไม่มีอะไรที่ดีที่สุดมันมีแค่ความจริงตรงนั้นตรงกลางดีบ้างแย่บ้างได้ดั่งใจบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้างเป็นเรื่องปกติอันนั้นคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ค่ะพอแบบเราอินกับความเรื่องของความสมดุลมาเรื่อยๆใช่ไหมคะตลกมากที่ปลายปีอะเราปรับฮอร์โมนด้วยแล้วการปรับฮอร์โมนครั้งนี้มันทำให้เราได้ยิ่งต้องรู้จักกับคำว่าสมดุลเข้าไปอีกการใช้ชีวิตการกินการนอนทุกอย่างมันจะแบบ สมดุลแต่แกนึกออกปะมันจะสมดุลอย่างเงี้ยในทุกเรื่องเลยหรือแม้แต่ความสัมพันธ์เองก็ตามมันมีวันที่ เห็นด้วยเห็นต่างมันมีวันที่คุยกันดีๆ คุยกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยทุกเรื่องเลยอ่ะมันมี ทั้งแง่ ขาวใสกับแง่ขุ่นมัวนะคะแล้วไม่มีอะไรผิดไปกว่ากัน บางทีการที่มีอะไรดีมากๆเราก็ต้องเรียนรู้จากการที่มีโมเมนต์ดีๆในชีวิต ในขณะเดียวกันเวลาที่เรามีเรื่องหรือความรู้สึกที่ไม่ดีในชีวิตเราก็มีโอกาสได้เรียนรู้กับมันเหมือนกันอะใช่ปีนี้ฉันปลูกผมจ้ากรอบหน้าฉันเปลี่ยนจากปีที่แล้วจ้าปลูกผมแล้วปลูกช่วงฟูมีเฟสได้ปลูกผมได้ปรับฮอร์โมนได้ฝังเข็มด้วยปีนี้ฝังเข็มด้วยเพราะว่าแบบทำงานแล้วแบบว่าชอบเผลอใช้กล้ามเนื้อผิดแล้วเผลอไปเกร็งตัวเองมากไปเวลาแต่งหน้าจะชอบเผลอใช้กล้ามเนื้อผิดส่วนอะแล้วแต่งทุกวันเราเผลอเกร็งทุกวันจนรู้ตัวอีกนึงคือกล้ามเนื้อมันตึงอะเส้นมันยึดอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปฝังเข็ม นะคะก็เป็นปีแห่งการเริ่มเรียนรู้ในการรักษาสมดุลสุขภาพ เริ่มมีสติเฮ้ยเราว่าจริงอันนี้ เราต้องมีสติกับทุกๆปัจจุบันขณะ เพราะการที่เราคอตึงเนี่ยแหละเป็นบทเรียนให้เราพอเราเริ่มตึงเราเริ่มเจ็บใช่ปะเราก็ต้องเริ่มมีสติว่าแบบเอ้ยตอนนี้เรากำลังเผลอยกไหล่มากไปอะต้องกลับมาอยู่กับปัจจุบันก่อนดึงตรงนี้ลงมาก่อนนะใช้กล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมันเลยพ่วงมาให้เราต้องเรียนรู้ความมีสติกับตัวเองอยู่กับปัจจุบันเรียนรู้ความสมดุลแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่อยากบันทึกเอาไว้นะคะรีวิวปี 2024 ก็คือเป็นปีที่ซอฟปอมนะคะได้รับรางวัลด้วยเย้ ได้มาจาก2เวทีนะคะเอาจริงๆก็รู้สึกเป็นเกียรติและมีความหมายมากๆเพราะว่าเรา ใช้คำว่าไงอะเราอินกับสิ่งนี้มาโดยตลอดมาเนิ่นนานเนาะกับประเทศญี่ปุ่นนะคะเราท้ายอนิเมะเราชอบของเล่นญี่ปุ่นของกินญี่ปุ่นขนมญี่ปุ่นใช่ไหมคะจนในที่สุดปี 2024 นี้เนี่ยซอฟปอมก็ได้รับรางวัลนะคะจากงานนิปปอนฮาคุนะคะเป็นรางวัลจากทางสถานทูตญี่ปุ่นที่มอบให้กับช่องซอฟปอมนะคะในฐานะที่เราเนี่ยได้ส่งต่อเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นเป็นเกียรติมากเลยขอบคุณค่ะแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งที่ได้รับในปีนี้ด้วยเช่นกันนะคะเป็น Winner Best Entertainment Influencer 2024 นะคะจากงาน Thailand Influencer Award ค่ะก็ขอบคุณทั้ง2รางวัลนี้มากๆจากทั้ง2งานนี้นะคะเป็นเกียรติมากๆดีใจมากๆค่ะเรียกได้ว่าหนำใจมากอ่ะมันเติมเต็มใน ตลอดทุกการเดินทางมา12ปีเนาะปีก่อนหน้านี้ยากหน่อยแต่ก็ผ่านมันมาได้ปรับตัวด้วยกันเสมอมามีสติอยู่กับมันใจเย็นกับมันบ้างใจร้อนกับมันบ้างจนผลผลิตผลลัพธ์ค่อยๆผลิดอกออกผลเบ่งบานเราดีใจนะเราดีใจมากๆค่ะ
พอพูดถึงรางวัลที่คนอื่นให้เราลองให้รางวัลตัวเองสักหน่อย
โอ้โห
ปีนี้อยากขอบคุณอะไรตัวเองมากที่สุดครับ
อยากขอบคุณตัวเองที่เห็นภาพรวมได้กว้างมากขึ้นอยากขอบคุณตัวเองที่เปิดรับทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็อยากขอบคุณตัวเองที่เก็บทุกประสบการณ์เป็นโอกาสให้ชีวิตตัวเองเสมอเพื่อมา support กับทุกๆเป้าหมายเพื่อมา support กับทุกๆความตั้งใจทุกๆความฝันเรื่องบางเรื่องบางช็อตที่มันเกิดขึ้นจังหวะนั้นเราอาจจะรู้สึกไม่ได้ดีกับมันพอเรากล้าที่จะมองเห็นเป็นโอกาสเห็นข้อดีในนั้นสักนิดนึงหลังจากนั้นมาเหตุการณ์นั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตที่ถ้าวันนั้นเราไม่เจอเรื่องนั้นไม่เจอเหตุการณ์นั้นเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวเองในเวอร์ชันปัจจุบันหรือแม้แต่มีโอกาสใหม่ๆที่รองรับกับความต้องการของตัวเองในปัจจุบันก็เป็นไปได้เพราะเราไม่มีทางรู้หรอกว่าอนาคตเป็นยังไงได้บ้างแต่สิ่งที่เราจะรู้ได้มากที่สุดเลยคือการที่เราพยายามเห็นทุกๆโอกาสในทุกๆสถานการณ์เห็นเรื่องดีๆในทุกๆมุมที่เกิดขึ้นเราว่าเราอยากขอบคุณตัวเองใน part นั้นว่าเราเป็นสิ่งนั้นเก่งขึ้นเยอะเลยในปี 2024 นะแล้วมันก็พาเราไปเจอสิ่งที่ดีขึ้นจริงๆด้วยอันนี้คือขอบคุณตัวเองขอบคุณตัวเอง กอดหนึ่งที
อยากให้ทุกคนได้แบบขอบคุณตัวเองด้วยเช่นกัน
ใช่อยากให้ขอบคุณตัวเองกันนะคะทุกคนปีที่ผ่านมาพวกเราเก่งกันมากค่ะยอดเยี่ยมมากค่ะในการจัดการตัวเองในทุกเรื่องพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างและเป็นพวกเราอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะอยากขอบคุณทุกคนและทุกคนขอบคุณตัวเองเยอะๆนะคะอยากขอบคุณพี่ชาร์ปอยากขอบคุณพี่ชาร์ปมีอ่านด้วย แล้วทำไมฉันไม่ไปบอกเขาเองส่วนตัวฉันมาพูดอะไรออกสื่อกันเนี่ยบ้าบอเราอยากขอบคุณที่พี่ชาร์ปอยู่ support เราเสมอเลยแหละเนาะในเรื่องบางเรื่องที่เราอาจจะถนัดกันบ้างไม่ถนัดกันบ้างแต่ว่าเราว่าสิ่งที่มันดีที่สุดเลยคือการที่เรายอม ลดกำแพงบางอย่างในตัวเองและกล้าพอที่จะเจอกับสิ่งที่เราไม่ถนัดเพราะเราอยากจะสำเร็จมากพอในสิ่งที่เราฝันไว้ปลายทางอยากขอบคุณชาร์ปใน part นั้นนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่พยายามในทุกเรื่องเสมอมาค่ะอยากขอบคุณมือปริศนานะคะที่ยังเป็นมือปริศนาอยู่ ใช้คำว่าไงดีเรารู้ว่ามือปริศนาเองก็น่าจะเจอเรื่องท้าทายเยอะเหมือนกันในปี 2024 นะคะก็อยากขอบคุณที่ยังคงอยู่ ลุย ในทุกๆเรื่องไปด้วยกัน อย่างเสมอมาและเสมอไปนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ อยากขอบคุณทีม softpomz ทุกคนจริงๆ เราเห็นกันมาเนอะว่าตั้งแต่ปี 2023 จนถึงก่อนหน้าจะเข้าปี 2024 เราเจออะไรกัน แล้วเรายังอยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะ เราเห็นทุกคนเก่งขึ้นจริงๆนะ เราเห็นทุกคนโตขึ้น เราโคตรภูมิใจในทีมเราเลยอะรักทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ยังอยากฉลองทุกความสำเร็จกับทุกคนตรงนี้อยู่ ขอบคุณ ทุกๆคนที่ยังอยู่กับซอฟในปี 2024 ไม่ว่าจะอยู่กับซอฟด้วยแบบเต็มปีปฏิทินก็ตาม หรือว่าเพิ่งจอยเข้ามาในระหว่างปี และยังอยู่ด้วยกันเติบโตด้วยกันมา เรารู้สึกว่าทุกๆ energy ใหม่ๆที่เกิดขึ้น ทุกๆการเจอและได้ร่วมงานกันที่เกิดขึ้น ทั้งคนที่ใกล้ชิดหรือว่าวงที่เป็น partner เองก็ตามอะค่ะ เรารู้สึกขอบคุณจริงๆที่เราได้เจอพวกคุณในปีนี้ เราได้ใช้เวลากับพวกคุณในปีนี้ เราได้อยู่ด้วยกันในปีนี้นะคะ อยากขอบคุณทีม Impression ทุกคนด้วยเช่นกัน อีกทีมหนึ่งของซอฟเองของพวกเราเองเนาะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าในระหว่างทางของการเป็น creator ของซอฟยังคงราบรื่นและทำได้หลาย ๆ อย่างมากมาย รวมไปถึง part branding และธุรกิจอื่น ๆ ด้วยเนี่ย อยากขอบคุณทุก ๆ คนในทีม Impression จริง ๆ ที่พวกเราทุกคนเก่งมาก ที่พวกเราทุกคนให้การ support เห็นปัญหาพร้อมแก้ไข เห็นสิ่ง bug พร้อม take action เราลุยกันมาตลอดทั้งปีเลยอะ เราขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเราก็ภูมิใจในตัวทุกคนมากๆ ขอบคุณจริงๆค่ะ อยากขอบคุณลูกค้าทุกท่าน <laughs> ทีมงานตอนนี้ยกมือไหว้กันแล้ว อยากขอบคุณทุกๆแบรนด์ค่ะที่ support สนับสนุน ขอบคุณที่รักพวกเราค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสร่วมงานกับพวกเรา ขอบคุณที่ไว้วางใจ แล้วก็สัญญาเป็นอย่างยิ่งว่าจะตั้งใจทำรับผิดชอบในทุกๆงานให้ดีที่สุด อยากขอบคุณทีม Online Station นะคะ ทีม OS ทุกๆคนเลยนะคะ พี่ซอฟ พี่เนน โอ้ยจำชื่อทุกคนแทบไม่หวั่นเลย คุณฟี่ โอ้ยกูพูดชื่อใครผิดมากเลย แต่แบบอยากบอกว่า ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่ทีม OS support softpomz อย่างเต็มที่ที่สุดจริงๆ ขอบคุณทีม OS ที่อยากจะ support และสนับสนุนในทุกความเชื่อที่ซอฟอยากทำที่ซอฟปอมอยากจะเป็นที่ซอฟปอมอยากจะพิชิตมัน โดยที่ ไม่มีข้อกังขากับเราเลย แล้วแบบพยายามลุยอยู่ข้างๆซอฟจริงๆ ขอบคุณนะคะ แม้ว่าพวกเราอาจจะยุ่งกันมากๆบ้างไม่มีเวลาได้สื่อสารบ้าง ก็เลยอยากจะพูดเอาไว้ในคลิปนี้ เพราะมันมีความหมายกับซอฟ แล้วก็ซอฟปอมมากๆจริงๆ ขอบคุณทีม OS มากๆเลยค่ะ ที่ดูแลอย่างดีนะคะ อยากขอบคุณจวบๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาโดยตลอด เติบโตด้วยกันมา อยู่แน่นๆบ้าง ยุ่งๆหายไปบ้าง แต่กลับมาเจอกันอยู่ ขอบคุณที่อนุญาตให้ซอฟและซอฟปอมตรงนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตชีวิตของทุกๆคนค่ะ เราดีใจมากๆ อยากขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ที่ยังคงดลบันดาลแล้วก็ เอ็นดูลูกน้อยคนนี้ให้ยังดำเนินชีวิตได้อย่างดีแคล้วคลาดเราสัมผัสได้เลยจริงๆนะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เองก็คงจะพยายามอย่างยิ่งที่แบบ ฉันอยากจะปูทางให้เธอแล้วมันอยู่ที่เราว่าเราจะสู้ไม่สู้ยังไงบ้าง แต่เราดีใจที่เรายังสู้มาในทุกสถานการณ์พร้อมกับทุกคนที่เรารัก นะคะที่ซอฟรักและซอฟเชื่อว่าทุกคนที่รักซอฟด้วยขอบคุณนะขอบคุณจริงๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแมวแมวได้ไหม อยากขอบคุณแมวแมวมากเลยปีนี้ทุกคนตุ๊บตับขึ้นเยอะมาก ทุกคนจะหนุบหนับมากเลยเรามีเวลากับแมวไม่เยอะเลยในปีนี้นะคะแล้วก็จริงๆอยากขอบคุณพี่เบิร์ดที่คอยดูแลน้องแมวอยากขอบคุณพี่เบิร์ดที่แบบเป็นคนที่ support ดูแลความเรียบร้อยดีสุขภาพดีของแมวแมวทั้ง5คน ไม่มีพี่เบิร์ดซอฟคงแย่นะคะแบบแมวแมวด้วยเองก็เช่นกันอยากขอบคุณค่ะเพราะว่า จวบๆหลายคนก็จะอาจจะเคยได้ยินชื่อพี่เบิร์ดว่าแบบช่วยดูแลลูกๆแมวแมวใช่ไหมคะใช่แมวแมวทุกคนสุขภาพดีต้องขอบคุณพี่เบิร์ดจริงๆนะคะเรามีเวลากับแมวแมวไม่มากในปีนี้แต่ทุกครั้งที่แบบมีเวลาก็อยากจะอยู่กับเขามากๆยังคงยุ่งหลายๆอย่างแล้วก็เราอยากขอบคุณแมวแมวที่ยังแบบ ร่าเริงเป็นแมวแมวที่พยายามแข็งแรงขึ้นในทุกวันนะจ๊ะนะคะนันนี้บ้วนปากเก่งขึ้นนะคะเนี่ย ออสการ์อันนี้เริ่มจับตัวได้มากขึ้นและอยู่กับมันทั้งหลายปีนี่เพิ่งยอมให้อุ้มให้จับได้มากกว่าปกตินะขอบคุณบิโลน่าปีนี้บิโลน่าทำหมันด้วยตุตะเลยตอนนี้ตัวใหญ่กว่าเป็ดแล้วเนี่ยขอบคุณคูโด เป็นตัวป่วนประจำตึกแล้วเนี่ยแล้วก็ขอบคุณแฮปปุ๋งปังแฮปปี้นะคะที่เดินเก่งขึ้นเยอะนะแต่เดินเยอะกว่านี้นิดนึงก็ดีเหมือนกันนะเป็นปีที่ยอดเยี่ยมเพราะมีทุกคน ที่ผ่านมาในชีวิตเราจริงๆขอบคุณค่ะ
สำหรับปีหน้าค่ะพี่ซอฟมีแผนอะไรที่แบบอยากทำหรือว่ามีเป้าหมายอะไรที่อยากพิชิตให้ได้ไหมครับ
ค่ะ โอ้โห เป็นคำถามที่ดีค่ะ ปี 2025 ซอฟตั้งเป้าไว้ในหลายๆเรื่องแล้วไม่ใช่แค่อยากแต่ว่าเป็นหนึ่งในเป้า ที่ถึงแน่ๆนะคะ ถ้า spoil ได้นิดนึงแล้วกันหลายๆเรื่องมันฉันไม่อยากจะแอบแบบพูดไปก่อนไงฉันอยากจะแบบว่าอันนี้เสร็จแล้วเลยอะไรอย่างงี้แต่จะ spoil แปะไว้ก่อนนะคะว่าถ้าภาพใหญ่ที่เห็นชัดที่สุดเลยเนี่ยแบรนด์ Metaphor นะคะ จะเอาจริงมากๆ แน่นอนว่าจะมี Product Line ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะมันเป็นความตั้งใจที่เรา take action ตั้งแต่ปี 2024 แล้วล่ะแต่ว่า ทุกๆสิ่งและในหลายๆสิ่งเพื่ออยากให้มันดีที่สุดอะเรายอมแลกกับเวลาเพื่อมั่นใจว่ามันจะดีจริงๆก่อนจะถึงมือทุกคนจริงๆตอนนี้เราก็ทำ on process อยู่นะหวังว่าน้องๆทุกคนในปีหน้าจาก Metaphor จะได้ออกมาเจอกับทุกคนในปี 2025 และเมื่อถึงเวลานั้นฝากทุกคนให้การต้อนรับน้องทุกๆคนจาก Metaphor อย่างอบอุ่นด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น part Metaphor เนาะแล้วก็ เป้าหมายปีหน้าเราจะมีผิวที่สวย <laughs> เราปรับฮอร์โมนแล้วปีหน้าฉันจะสวยกว่านี้อีกนี่ฉันพูดซอฟฟังไว้ซอฟปี 2025 จะต้องเป็นซอฟที่เปล่งปลั่งขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ <laughs> <laughs> บางทีเป้าหมายมันแค่รู้สึกดีกับตัวเองก็ได้เนาะใช่ไหมล่ะ เป้าหมายปีหน้าอยากพาทีมงานไปเที่ยวค่ะ <laughs> เป็นความตั้งใจในปีหน้าอยากพาไปเที่ยวนะคะ แล้วก็จริงๆ ปีนี้เราจะตั้งใจวางแผนเป็นอย่างดีเพื่อให้ปีหน้าเราทำตามแผนได้อย่างมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้จากการเรียนรู้มาตลอดชีวิตของเราเนาะและอยากไปเที่ยวกับทุกคนอยากไปฉลองความสำเร็จกับทีม softpomz และทีม Impression ด้วยนะคะทุกๆคน แล้วก็ส่วนของ part branding นะคะ จะมี product ใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ยังไม่บอกนะคะว่าคืออะไรสำหรับใครที่เริ่มทำธุรกิจแล้ว เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของแบรนด์อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ ก็ขอฝากซอฟรัสิกานะคะ แล้วก็ขอฝาก Impressions Branding ด้วย ทั้ง product ใหม่ประสบการณ์ใหม่กิจกรรมใหม่ๆกำลังรอเกิดขึ้นในปีหน้ามากมาย จะเป็นอีกปีที่หนำใจ อย่างที่เคยแน่ๆเลยแหละ และในระหว่างทางในปีหน้า น่าจะมีอีกหลายเรื่องที่เราอยากทำมากๆเช่นกัน
จะ 2025 แล้วอวยพรปีใหม่ให้ทุกคนหน่อย
ปีใหม่นี้ปี 2025 นะคะ ขอให้เป็นปีที่ ท้องฟ้าเปิดกว้างเบิกบานจิตใจทุกๆคนนะ ขอให้เป็นปีที่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมี เรื่องราวดีๆนำมาให้ทุกๆคนในทุกๆเรื่อง นะคะ อยากให้ทุกคนได้ร่อนตะแกรงแล้วก็เจอทองคำ ในทุกๆอีเวนท์ที่เจอในชีวิตเลย อยากขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงอันนี้สำคัญมาก จากวันนี้ปีนี้ที่เราแบบไหลตึงขึ้นมา เราเรียนรู้เลยว่าแบบ เฮ้ยมันจริงอย่างที่เขาพูดนะ การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากๆนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมากๆ ทั้งทางกาย ทางใจ ทางอารมณ์นะคะ ขอให้ปี 2025 เป็นปีที่ทุกคนได้เจอพื้นที่ อบอุ่นอย่างปลอดภัยของตัวเอง ที่ไม่ได้หมายถึง safe zone ที่ทำให้เราไม่เติบโตนะ แต่ซอฟหมายถึงพื้นที่ปลอดภัย ที่ทำให้พวกเราทุกคนกล้าที่จะเติบโตเป็นตัวเองได้อย่างมั่นคงที่สุดนะคะ ขอให้ปี 2025 ทุกๆคนได้เจอชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่กำลังมองหาอยู่ในชีวิตเจอนะคะ และก็ขอให้เจอชิ้นส่วนเหล่านั้นเยอะมากๆ มากพอที่ปี 2025 ทุกคนได้ต่อภาพที่ตัวเองอยากต่อ ได้ชัดเจนมากขึ้นไปอีก เติบโตไปด้วยกันในปี 2025 เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ และที่สำคัญที่สุดจะพูดอย่างนี้ทุกปีเลยก็คือเฮงๆรวยๆนะคะ เย้